มาพบปะกับท่านอีก วันนี้เป็นวันที่ 27 ของเดือนกรกฎาคมปี 2566 ฝนก็ตกอยู่ปรอยๆ ไม่มากนะ วันนี้มีกิจกรรมที่จะทำก็คือมีการอุปสมบทพระภิกษุหนึ่งรูปนะ เวลาประมาณ 9 โมงเช้า ขอเชิญชวนญาติโยมมาร่วมอนุโมทนากับลูกหลานที่ได้มาบรรพชาอุปสมบท ณ พัทธสีมาวัดป่าหนองไข่นก <coughs> ประมาณ 9 โมงเช้าวันนี้นะ ขอเชิญชวนญาติโยมมาร่วมกัน วันนี้ก็จะพาท่านมาศึกษาธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า สืบเนื่องต่อเมื่อวานนู้นพูดถึงเรื่องบุญย่อมเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลาย และบุญนั้น <coughs> ย่อมนำสัตว์ทั้งหลายให้ไปสู่สุคตินะ หรือความเป็นผู้มีโภคทรัพย์มาก เป็นผู้มีเกียรติ เป็นผู้เกิดในตระกูลสูง เป็นผู้มีบุญมีปัญญานะ ได้กล่าวไปแล้วนะ อันเหตุเหล่านี้เราต้องสร้างเหตุจากสิ่งนี้มี สิ่งนี้ก็จะมี สิ่งนี้เกิดขึ้น สิ่งนี้ก็จะเกิดขึ้น ถ้าสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี สิ่งนี้ดับไป สิ่งนี้ก็ดับไป เราสร้างเหตุแห่งความดี ความดีก็ย่อมเป็นเหตุเป็นปัจจัยพาเราไปสู่สิ่งที่ดี <coughs> วันนี้จะพาท่านมาศึกษาจากหนังสือพุทธพจน์หมวดธรรม เล่มที่ 9 <coughs> วันนี้พูดถึงผู้ประสบบุญใหญ่ การประสบบุญใหญ่เป็นอย่างไร ในเรื่องนี้พระองค์ทรงตรัสไว้ในพระไตรปิฎก <coughs> นะ พระองค์ทรงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย นักบวชผู้มีศีลเข้าไปสู่สกุลใด มนุษย์ทั้งหลายในสกุลนั้นย่อมประสบบุญเป็นอันมาก ด้วยฐานะห้าอย่าง ฐานะห้าอย่างอะไรบ้างเล่า ฐานะห้าอย่างคือ หนึ่ง ในสมัยใดจิตของมนุษย์ทั้งหลายย่อมเลื่อมใส เพราะได้เห็นนักบวชผู้มีศีล ซึ่งเข้าไปสู่สกุลในสมัยนั้น สกุลนั้นชื่อว่าปฏิบัติ ข้อปฏิบัติเพื่อเป็นไปสวรรค์นะ โอ้ จิตเลื่อมใสนี่ จิตก็จะไปนะ ได้เห็นแล้วเกิดจิตนะ เลื่อมใสแล้วไปสู่สวรรค์นะ สองในสมัยใดมนุษย์ทั้งหลายพากันต้อนรับกราบไหว้ให้อาสนะแก่นักบวชผู้มีศีล ซึ่งเข้าไปสู่สกุลในสมัยนั้นสกุลนั้นชื่อว่าปฏิบัติข้อปฏิบัติ ที่เป็นไปเพื่อการเกิดในตระกูลสูงนี่เราได้จัดกิจกรรมที่ผ่านมาเมื่อวันที่ 23 ให้อาสนะได้ให้การกราบไหว้มอบเครื่องสักการะเนี่ย ทำให้เป็นเหตุไปเกิดในตระกูลสูงนะ คนเย่อหยิ่งแข็งกระด้างก็จะเกิดในตระกูลต่ำเนี่ย คนอ่อนน้อมถ่อมตนนะมี ไหว้สิ่งที่ควรไหว้เนี่ยจะเกิดในตระกูลสูงนะ ข้อที่สามสมัยใด มนุษย์ทั้งหลายจัด กำจัดมลทินคือความตระหนี่เสียได้ในนักบวช ผู้มีศีลซึ่งเข้าไปสู่สกุลในสมัยนั้นนักบวชนั้นชื่อว่าปฏิบัติข้อปฏิบัติเพื่อเป็นไปเพื่อเป็นผู้มีศักดาอันใหญ่ เราได้มีโอกาสได้ให้อาหารให้ข้าวให้น้ำ ตรงนี้เป็นไปเพื่อเป็นผู้มีศักดาอันใหญ่ อันการละความตระหนี่เนี่ยเป็นผู้มีศักดามียศอันใหญ่ยิ่งใครได้ยินได้ฟังก็มีแต่คนเคารพนับถือนะ ข้อที่สี่ในสมัยใดมนุษย์ทั้งหลายย่อมแจกทานตามสติ ตามกำลังในนักบวชผู้มีศีลซึ่งเข้าไปสู่สกุลในสมัยนั้นสกุลนั้นชื่อว่าปฏิบัติข้อที่ปฏิบัติ ที่เป็นไปเพื่อการได้โภคทรัพย์ใหญ่เห็นไหมการให้ทานนี่นอกจาก จะเป็นผู้ มีเกียรติยศใหญ่แล้วยังชื่อว่าเป็นผู้มีโภคทรัพย์ใหญ่ ใหญ่คือมากนั่นเองนะ ข้อที่ห้าสมัยใดมนุษย์ทั้งหลายย่อมไต่ถามสอบสวนย่อมฟังธรรมในนักบวชผู้มีศีลซึ่งเข้าไปสู่สกุล ในสมัยนั้นสกุลนั้นชื่อว่าปฏิบัติข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อ การได้ปัญญาใหญ่ นะการที่โยมมาถามอาจารย์ทำยังไงถึงจะ ควรอันไหนไม่ควรอันนี้เป็นสิ่งที่จะทำให้เป็นผู้มีปัญญาใหญ่ ปัญญามากนะ ภิกษุทั้งหลายนักบวชผู้มีศีลเข้าไปสู่สกุลใด มนุษย์ทั้งหลายในสกุลนั้นย่อมเป็นผู้ประสบบุญเป็นอันมาก ด้วยฐานะห้าอย่างเหล่านี้แลนะ อันนี้ขอโยมทั้งหลายภูมิใจเมื่อ เราพบนักบวชผู้มีศีล ผู้มีธรรม หรือได้ สนทนาธรรมเนี่ยมันเป็นข้อที่ทำให้เกิดปัญญามากปัญญาใหญ่ แต่ปัญหาว่าชาวพุทธเราเนี่ย ไม่ค่อยถามแต่เรื่องที่จะทำให้เกิดปัญญาใหญ่ เจอพระก็ถามว่างวดหน้านี่เลขอะไรใช่ไหม กลายเป็นเรื่องพระ คิดแต่เลขหวยอย่างเงี้ย อันนี้ก็ไม่ได้ปัญญาใหญ่เลยนะได้ ไม่เกิดปัญญาแล่นปัญญามากปัญญาเร็วอย่างเงี้ย นี้ถ้าทำให้เกิดปัญญาใหญ่ก็ถามเรื่องว่าสิ่งนี้ควรทำสิ่งนี้ไม่ควรทำแล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติให้ได้ นะพระเจ้าทรงสอนไว้เลยความเป็นผู้แข็งกระด้างเนี่ยเกิดในตระกูลสูง ความเป็นผู้อ่อนน้อมถ่อมตนจะเกิดในตระกูลที่ แข็งกระด้างจะเกิดในตระกูลต่ำนะ ถ้าอ่อนน้อมถ่อมตนจะเกิดในตระกูลสูง อันนั้นมันมีในพระไตรปิฎกบอกหมดเลย ฉะนั้นเราทั้งหลาย มีในพระสูตรหนึ่งที่พระองค์ทรงตรัสเทวดานะกินแหนงแข็งใจ ว่าตนเองเนี่ย สมัยยังมีชีวิตอยู่ ได้ให้ทานอยู่แต่ว่าก็ไม่ลุกลับไม่ให้อาสนะไม่ได้ ซักถามธรรมะแต่ให้ทาน แต่ได้ไปเกิดเป็นเทวดา ก็เป็นเทวดาอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งมีศักดามีอะไรก็น้อยอย่างเงี้ย ไปจนถึงบางกลุ่มนี่ก็ไม่ให้อาสนะเลย แต่ให้ทานอย่างเงี้ย เราก็จะเห็นกลุ่มคนเป็นอย่างนี้โยม อาตมาได้มีโอกาสอยู่ที่วัดป่าหนองไข่นกเนี่ยอำเภอม่วง30จังหวัดอุบลเนี่ยมา12ปี ชีวิตของอาตมาอยู่ในวิบากกรรมแห่งการเรื่องของการสงเคราะห์ จะพบคนอยู่สองกลุ่ม กลุ่มเด็กกำพร้าผู้กำพร้ายากไร้ กับกลุ่มผู้สูงอายุ นะก็จะได้ อย่างที่ตำบลหนองไข่นกเราทำเรื่องถนนสายวัฒนธรรม อาตมาก็ทำโครงการนี้ร่วม กับวัดป่าวังอ้อปัจจุบันเป็นวัด มหาธีราจารย์นะหลวงพ่อสมเด็จ มหาธีราจารย์ได้ตั้งโครงการเรื่อง ตักบาตรถนนสายวัฒนธรรมมาตั้งแต่ปี58อาตมาก็ทำมา เรื่อยจนถึงปัจจุบันนี้นะ อาหารที่ได้มาเราก็มาจัดเป็นถุงเป็นถุงเป็นถุงแล้วก็ ไปหาว่าผู้ใด ยากลำบากในหมู่บ้าน8หมู่บ้านเนี่ยอาตมาใช้เวลาไปเยี่ยมชมถึง2วัน เราก็จะเห็น สภาพของการเป็นอยู่สภาพของบุญวาสนาของผู้อยู่เนี่ยต่างกัน บางคนลูกหลานเลี้ยงดูดีมากดูแลดีมาก บางคนลูกหลานไม่สนใจเลย ตกระกำลำบากเนี่ย อันเนี้ยก็เป็นบุญที่เขาได้กระทำมาหรือไม่ได้เป็นบุญที่เขาได้กระทำมานั่นเอง เราก็ไปเยี่ยมชม อันนี้ <coughs> บางคนก็ไม่ได้สนใจพระ เจ้าอะไรเลยนะบางคนก็สนใจลุกรับกราบไหว้ให้อาสนะอย่างเงี้ย อันนี้มีอยู่ในโลก โยมก็สังเกตดูบางที พระสงฆ์พระเจ้านี่ดูเหมือนตัวอะไรไป โยมสังเกตดูก็ไปในสถานศึกษาบางแห่งหรือบางที่ เห็นพระเขาก็มองเหมือนตัวตุ๊กตานะ พระเข้าไปกับครูเข้าไปเนี่ยเขาจะไหว้ครูก่อนพระนี่ไม่รู้จัก ไม่สนอย่างเงี้ย ในเรื่องอย่างเนี้ยแต่ในพุทธศาสนาเราก็ไม่ใช่ว่าไม่มีพระเจ้าเองก็ ทรงเจอปัญหาอย่างนี้ ไปก็ไม่มีใครลุกรับกราบไหว้ไม่อาสนะอะไรเลย แต่พระเจ้าว่ามันมีผลทั้งหมดเลย มีโอกาสแล้วเมื่อได้เห็น พระสมณะผู้มีศีลเนี่ย <coughs> เข้าไปสู่บ้านแล้ว ยังไม่มีจิตศรัทธาเลื่อมใสที่คิดจะให้อาสนะให้การกราบไหว้อย่างเงี้ย เราก็หมดโอกาสที่จะไปเกิดบนสวรรค์ละ นะญาติโยมหลายโอ้ขอให้ข้าพเจ้าจงไปเกิดบนสวรรค์สวรรค์แต่ว่า ไม่ทำเหตุปัจจัยที่จะทำให้ไปเกิดบนสวรรค์นะจะไปได้ยังไง นั้นเหตุปัจจัยที่พระเจ้าทรงตรัสว่า จะให้สำเร็จไปสู่สุคติโลกสวรรค์ก็มี5อย่างนี้เนี่ย นะให้โยมทำ <coughs> ถ้าโยมทำได้เนี่ย มันก็เป็นการผู้ประสบบุญใหญ่อย่างเงี้ย เพราะว่าพระองค์ทรงตรัสว่าเมื่อ เราได้มีสจิตเลื่อมใสแล้วเนี่ย เราก็ตั้งใจที่จะทำความดี ให้ทานนะสมาทานศีล ละชั่วทำความดีนะ เมื่อเราทำสามขั้นรองนี้ให้ถูกต้องให้แน่นให้หนักหนาแล้ว มันก็เป็นผลทั้งนั้นแหละ แต่มันอยู่ตรงที่ว่าจะทำจริงจังขนาดไหน งั้นพระเจ้าทรงสอนเอาประเด็นตรงว่าทำจริงๆจังๆตั้งใจสมาทานศีลจริงๆจังๆให้ทานก็ให้ทานจริงๆจังๆอย่างเงี้ย ภาวนาก็ภาวนาแบบจริงๆจังๆทำเรื่อยๆบ่อยๆเสมอๆอย่างเงี้ย พระองค์ทรงตรัสว่าเหมือนร้านค้าที่เปิดการค้าขายแล้ว เปิดค้าขาย3เวลาเช้ากลางวันเย็นเขาย่อมไม่ขาดทุน เป็นร้านค้าเปิดบ้างไม่เปิดบ้างก็ขาดทุนนะ ฉันใดก็ฉะนั้นนักปฏิบัติธรรมเมื่อเจริญอานาปานสติ มีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกวันละ3เวลาไม่ขาดทุน โยมค้าขายอาจจะขาดทุนแต่ว่าการเจริญสมถภาวนาไม่ขาดทุน ของความได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้ทำบุญใหญ่แล้วอย่างเงี้ย ทีนี้พอพูดถึงเรื่องบุญชาวพุทธเราก็ มุ่งไปแต่สารวนอยู่กับการเอาข้าวเอาน้ำเอาอาหาร ไปถวายพระหรือไป ทำที่นั่นที่นี่ไอ้เป็นบุญแต่แท้จริงในบุญกิริยาวัตถุมีตั้ง10อย่างนะ ขนขวายกิจการงานการชักชวน การทำทานหรือกระทั่งการที่ทำอาหารให้กับพ่อกับแม่แก่สมณะ พราหมณ์หรือผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมมันเป็นทางมาแห่งบุญทั้งหมดนั่นแหละ อันนี้เราจะทำอย่างไรที่ จะเข้าใจในตัวเนื้อแห่งบุญให้ถูกต้องเนี่ย พระเจ้าทรงเน้นไปที่ การเจริญสมถภาวนา เพราะการเจริญสมถภาวนาที่ดีเนี่ยพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็นกุศลราศี เป็นกองแห่งกุศลกองใหญ่มากเลยนะ มันจะต่างกับการให้ทานโยมให้ทานโยมก็ยังมีความโกรธใช่ไหม มีความโลภมีความหลงอยู่โยมสังเกตอยู่คนให้ทานด่าคนก็มี ฆ่าสัตว์ก็มีใช่ไหม กินเหล้าเมายาก็มีนะคนให้ทานทานเนี่ยมันเป็น บาทฐานแห่งชั้นต้นๆยังต่ำอยู่ แต่เมื่อโยมมีทานด้วยมีศีลด้วยเนี่ยมันจะเลิศเลยนะ พระเจ้าทรงตรัสไว้ในกลุ่มเทวดา ผู้ที่ไม่มีทานไม่มีศีลเนี่ย ตายไปก็ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้างสัตว์นรกบ้างสัตว์เดรัจฉานบ้างเปรตวิสัยบ้างอย่างเงี้ย แต่ผู้มีทานทานนิดหน่อยแต่ไม่มีศีล ก็มีโอกาสไปเกิดเป็นเทวดามีอยู่ หรือถ้าไม่ได้ไปเกิดเป็นเทวดามาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะเป็นกลุ่มที่ มีข้าวน้ำอาหารเครื่องใช้สอยน้อยนะเพราะมีทานน้อยใช่ไหม คนที่มีทานพอประมาณนะ แต่ไม่มีศีลอีกนะก็ ถ้าไม่เกิดบนสวรรค์มาเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นผู้มีโภคทรัพย์พอประมาณในกลุ่มที่ดีอย่างเงี้ย ไปจนถึงให้ทานอันเลิศนั่นแหละก็ ทำให้ตกนรกไม่ขึ้นสวรรค์ได้เกิดมนุษย์เป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ที่ มีโภคทรัพย์มาก ฉะนั้นการให้ทานในเรื่องของการละความตนีเนี่ย มันเป็นเหตุได้แห่งโภคทรัพย์ โยมอยากได้โภคทรัพย์อยากได้อายุอยากได้วรรณะอยากได้สุข อยากได้ อธิปไตยอยากได้ศักดาใหญ่ก็หมั่นทำบุญให้ทานอย่างเงี้ย เพราะว่าเมื่อเราหมั่นทำบุญให้ทานที่ดีแล้วเนี่ยย่อมนำมา ซึ่งความสุขแก่ผู้ให้นั่นเอง บุญนั่นแหละย่อมเป็นที่พึ่งเป็นกำลังใจของผู้ที่ให้ นั้น ผู้ที่มีบุญ จึงไม่กลัวตาย พอถึงเวลากายนี้ต้องแตกสลายแก่ไปแล้วก็ไม่ได้กลัวตายอะไรทำมาหมดแล้ว เหมือนรามพราหมณ์ แจกทานแจกอาหารวันละ 84,000 สำรับ ทำอยู่จนตายอ่ะ โยมลองคิดดูที่จะนึกไปทางไหนอะไรก็เป็น ข้าวเป็นน้ำเป็นอะไรไหลมาเต็มหมดเลยนะเพราะว่าทำตั้งชีวิตอย่างเงี้ย โยมคิดว่าเขาจะตกนรกเลย เขาทำจนเรียกว่าหลับตาก็เห็นนะอะไรก็เห็นนะนึกก็เห็นนะ อันเนี้ยเขาเรียกจริงจังต่อการให้ทาน แต่ถ้าโยมจริงจังต่อการให้ทานสม่ำเสมอเนี่ยอานิสงส์มี ส่งผลให้ผู้ที่กระทำเนี่ยมีอายุวรรณะสุขภระ ได้แน่นอนนะ เพราะว่า เราทั้งหลายที่มีความเป็นอยู่ณปัจจุบันนี้เนี่ยเพราะเรามี ทานมีศีลมีภาวนา แต่เมื่อเราไปประสบข้อกรรมหรือพบกับสิ่งที่ไม่ดีก็เพราะว่า ในเหตุปัจจัยที่เรา ได้ไปคบ เช่นเราไปคบนักเลงคบคนไม่ดีก็เสพคบแต่สิ่งที่ไม่ดี ถ้าเราไปคบนักปราชญ์บัณฑิตคบผู้รู้นะ สอนธรรมะเราก็จะพบธรรมะ แต่ทั้งสองอย่างนั้นนะพระองค์ทรงตรัสว่าการให้ทานการสมาทานศีลการเจริญสมถภาวนาเป็นการสร้างภพที่ดีสำหรับมนุษย์และเทวดา มันมีช่องทางอย่างนี้โยมก็ทำไป นะวันนี้ก็ขอโมทนากับท่านทั้งหลายที่ได้โพสต์เข้ามา บุญนั่นแหละเป็นที่พึ่งของ คนและสัตว์ทั้งหลาย เมื่อเราเห็นอย่างนี้ก็หมั่นทำบุญหมั่นให้ทาน ให้กับพ่อกับแม่กับญาติพี่น้องให้แก่พระสงฆ์พระเจ้า ให้แก่เพื่อนมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายบนโลกใบนี้ โยมจะไปทิศเหนือทิศใต้ตะวันออกตะวันตกก็ไม่มีภัยหรอก เพราะมีแต่ความดีความปรารถนาดี แต่ถ้าคนตนีทีเหนียวหวงกั้นนี่แหละ มีแต่การทะเลาะวิวาททิ่มแทงกันด้วยหอกคือปากว่ามึงมึงมึง แล้วในที่สุดก็ นะบาปกรรมทั้งหลายก็เกิดขึ้นเพราะความตนีหวงกั้นอย่างเงี้ย เมื่อเรา ไม่มีความตระหนี่หวงกั้นเสร็จแล้วจะไปที่ไหนมันก็ ไม่มีปัญหาอื่นๆเลยมีแต่ความสุข นะมนุษย์เราอยู่ด้วยการแบ่งปันนะอย่าไปทะเลาะวิวาทกันเพราะ ตระหนี่หวงทรัพย์แล้วก็ หวงยศหวงตำแหน่งมันไม่ใช่ของยั่งยืนนะ มันเป็นธรรมของโลกเป็นอย่างนี้ ขอโมทนาขอเจริญพร